ข่าวที่น่าสนใจกับทีมข่าว News1 กันต่อ 17:44 น.แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามความเคลื่อนไหวในประเด็นข่าวที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านของพรรคก้าวไกลซึ่งทางด้านของประธานกรรมาธิการอุตสาหกรรมเรียกชัยธวัชเบญจาวุฒิพงศ์3คนนี้จากพรรคก้าวไกลสอบปมบ่อขยะปราจีนบุรีค่ะวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้หลังจากที่มีข่าวว่าอดีตผู้ช่วยสสก้าวไกลเข้าไปเอี่ยวกับนายทุนซื้อที่แล้วก็ส่งผลให้ประชาชนเขาเดือดร้อนนะคะนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าในการประชุมกรรมาธิการวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้มีประเด็นพิจารณาเกี่ยวกับกรณีปัญหาบ่อขยะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีตามที่นายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีซึ่งถูกพรรคก้าวไกลขับให้พ้นจากสมาชิกพรรคเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่ามีข้อพิรุธเกี่ยวกับการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ่อขยะโดยมีนายทุนที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องและมีปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่และมีอดีตผู้ช่วยสสของนางสาวเบญจาแสงจันทร์พรรคก้าวไกลเข้ามาเกี่ยวข้องโดยกรรมาธิการได้เชิญนายวุฒิพงษ์พร้อมด้วยนายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนางสาวเบญจารวมถึงเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเขตพื้นที่ปราจีนบุรีเข้ามาชี้แจงในเวลา 10 นาฬิกาด้วยค่ะ